ก็คือตัวเองเป็นคนแก้มเยอะแล้วก็อยากให้หน้าดูวีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบเกือบเผลอหลับไปเลยคุณหมอคือแบบมือเบามากมีขั้นตอนการแบบกดไหมนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็คือหน้ายกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ชื่ออ้อค่ะอายุ 28 ปีก็คือตัวเองเป็นคนแก้มเยอะแล้วก็อยากให้หน้าดูวีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้มีมาคุยแก้ปัญหาส่วนอื่นๆกับคุณหมอไปแล้วเช่นแฟตเช่นอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีเนื้อที่ตกอยู่คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำการร้อยไหมเพิ่มเติมเพื่อที่จะยกกระชับส่วนนี้ขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอมีเคสร้อยไหมโครงตาข่ายค่ะ มาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ ปัญหาที่คุณอ้อรู้สึกว่าเราจะต้องร้อยไหมแล้วเนี่ยคืออะไรเอ่ย
ที่ตัวเองกังวลหลักๆนะคะคือเป็นคนมีเนื้อเยอะแก้มเยอะนะคะเรายิ่งมีเนื้อแก้มที่ตกเนี่ยมันทำให้เราดูอายุมากกว่าความเป็นจริงก็เลยอยากจะ แก้ปัญหาในส่วนนี้
จะบอกว่าตอนแรกเราทั้งฉีดแฟตทั้งฉีดโบท็อกซ์กรามมาแล้ว คือเราปรับรูปหน้ามาประมาณนึงแล้วจนแบบเหลือผิวที่หย่อนจริงๆ
ใช่
แล้ววันนี้มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาเก็บจุดนั้นขึ้นไป
ใช่ค่ะ วันที่รอคอย
วันนี้ที่รอคอยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการร้อยไหมกันเลยนะคะ
คือคุณหมอบอกว่าจะเจ็บนิดนึงแต่คือบอกตามตรงเลยว่าแทบหลับเมื่อกี้นี้คือแบบเกือบเผลอหลับไปเลยคุณหมอคือแบบมือเบามากมีขั้นตอนการแบบกดไหมนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็คือหน้ายกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเดี๋ยวหลังจากนี้ผลลัพธ์ก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆอยากเห็นเลยว่าผลลัพธ์ตอนสุดท้ายนี่จะเป็นยังไง